สวัสดีค่ะ กินได้กินดีวันนี้เป็นเรื่องราวของอาหารที่ทำมาจากฟักทอง และเพียงพาคุณผู้ชมมาเปิดครัวของผู้ที่หลงใหลในฟักทองเป็นพิเศษ และจะมาเป็นพิธีกรของเราในวันนี้ด้วย จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยค่ะ และตอนนี้เพลงก็อยู่กับคุณสุทธิพงศ์สุริยะหรือคุณขาบค่ะ คุณขาบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่เพลงเดินเข้าบ้านมาค่ะคุณขาบ เห็นมีแต่ฟักทองเต็มไปหมดเลย คุณขาบเป็นคนที่ชื่นชอบฟักทองมาก
ใช่ครับ เพราะว่ามีหลายคนเขาก็เรียกผมว่าผมเนี่ยบาฟักทองครับ
บ้าฟักทองเลยเหรอคะแล้วทำไมถึงชื่นชอบฟักทองมากคะ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าฟักทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผักพื้นบ้านนะฮะ
ค่ะ
ดูก็ดูเป็นชนบทดี คือ
อืม
ความสวยของฟักทองเนี่ยผมก็มองว่าฟักทองเนี่ยมันก็มีรูปทรงที่หลากหลายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสีสันนะครับ ก็ดูสวยงาม สีส้มเองเนี่ยในวงการอาหารก็ถือว่าเป็นสีที่กระตุ้น อยากให้ชวนรับประทานอาหารด้วย
อืม อยากให้เรากินอาหารมากขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ และอีกอย่างนะครับ มันเป็นผลที่มีเนื้อแน่น
ค่ะ
เนื้อแน่นแล้วก็มีความอร่อย
ค่ะ
แล้วก็สำหรับผมฟักทองเนี่ยถือว่าเป็นผักที่มหัศจรรย์มากเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรผลอ่อน
ค่ะ
ดอกตูม ดอกเอ่อผลแก่
ยอดก็ได้
ยอดก็ได้ แม้กระทั่งเมล็ดนะครับทุกส่วนเนี่ยสามารถนำมาบริโภคได้หมดเลยครับน้องเพลง
ค่ะ ค่ะ อืมแต่ก่อนที่เราจะไปลงมือทำอาหารในวันนี้นะคะมีทั้งของคาวและของหวานนะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปยังที่สวนฟักทองที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยมีคุณโสพลศรีสกุลจะไปหาเรื่องราวเกี่ยวกับฟักทองมาฝากค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเช้านี้ไทยมุงพาคุณผู้ชมมาที่ไร่ฟักทองจังหวัดกาญจนบุรีครับเพื่อที่จะมาดูว่าที่นี่มีฟักทองมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวครับ ฟักทองเนี่ยถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถนำมาทำได้ทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานอีกทั้งยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในฟักทองเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนที่สูงมากแล้วก็มีวิตามิน เอ อีกด้วยนะครับช่วยบำรุงสายตาครับ ส่วนต่างๆของต้นฟักทองนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกครับแล้วก็นี่ครับ ยอดอ่อนๆอย่างนี้นะครับทำแกงเลียงได้ด้วยรวมไปถึงผลแล้วก็เมล็ดด้วยนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วผมเริ่มชักอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่าเขาปลูกฟักทองกันยังไง น้องเมย์ครับฟักทองนี่มีทั้งหมดกี่พันธุ์นะครับ
ปลูกสามพันค่ะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
มีบึงกาฬแล้วก็ทองคำพันแล้วก็พันคางคก
อืมแล้วแต่ละพันธุ์มันมีความแตกต่างยังไงบ้างอ่ะ
อืมถ้าเป็นพันธุ์ใหญ่เนี่ยค่ะอย่างทองคำไพทองคำพันเนี่ยจะเป็นผิวเรียบอะค่ะแล้วก็รสชาติจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นลูกเล็กเนี่ยจะเป็นผิวคางคกอะค่ะก็จะมัน
อืม ครับไอ้ทองอำไพทองอำพันที่ว่าเนี้ยคือรสชาติมันก็จืดๆใช่ไหมครับแล้วเขาเอาไปทำอะไรกันนะครับ
ใช่ อืมโรงงานเขาจะทำข้าวเกรียบอะค่ะ
อ๋อเอาไปทำข้าวเกรียบ
ค่ะ
แล้วฟักทองนี่เขาปลูกกันได้ทั้งปีไหมครับ
อืมปีหนึ่งเนี่ยก็จะปลูกได้สองครั้งนะคะ
สองครั้ง
ใช่ค่ะจะมีช่วงเดือนพฤษภา
ครับ
ถึงกรกฎา
อืม
แล้วก็ช่วงจากเดือนนี้ค่ะสิงหาไปถึงเดือนนี้
เนี่ยพฤศจิกา ครับผมหมายถึงเราก็จะจะปลูกฟักทองกันสลับกันไปอย่างเช่นบ้านนี้ปลูกเดือนนี้กับเดือนนี้อีกบ้านหนึ่งก็ถัดถัดกันไปเราก็เลยมีฟักทองกินกันทั้งปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสลับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อืมแล้วฟักทองที่เห็นอยู่เนี้ยมันเป็นพันธุ์อะไรอะครับน้องเมย์
อันนี้เป็นพันธุ์บึงกาฬค่ะ
ครับ อันนี้พันธุ์บึงกาฬ
ใช่ค่ะ
พันธุ์บึงกาฬข้อดีของมันเป็นยังไงครับ
อืมบึงกาฬเนี่ยมันจะมีรสชาติมันนะคะ
ครับ
แล้ว
รสชาติมัน
ค่ะเขาชอบทำไปทำขนม
อ๋อนี่คือที่เขาเอาไปทำสังขยาฟักทองใช่ไหมครับแล้วแกงเลียงล่ะครับแกงเลียง
ค่ะ ก็ได้ค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถึงเวลาที่เราจะเก็บไปขายได้แล้วครับ
อ๋อฟักทองเนี่ยพอถึงเวลาที่จะเก็บนะคะมันจะมีลูกสีขึ้นลูกสีขาวอะค่ะ
ครับ อื
ต้องให้ผิวเนี่ยเป็นสีขาว
ม ครับแสดงว่าอย่างลูกนี้อีกสักสองสามวันก็เก็บได้แล้วสิครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วตลาดที่เขา รับฟักทองเนี่ยครับเขารับพันธุ์ไหนไปมากที่สุดครับ
ก็จะรับพันธุ์บึงกาฬเนี่ยค่ะ
อืม
จะราคาดีที่สุดแล้วไม่มีไม่มันราคาไม่ตกอะค่ะ
ครับ อย่างปีนี้ผลผลิตดีไหมครับ
ปีนี้ก็ดีนะคะแต่ราคาไม่ค่อยดี
<laughs>
ฟักทองเนี่ยค่ะช่วงประมาณอายุสามสิบวันเนี่ยก็จะใส่ปุ๋ยค่ะ
ครับ
มีการใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนช่วงที่ติดลูกแล้วเนี่ยก็ต้องล่อแมลงวันเพราะแมลงวันมันต่อยค่ะ
อืม ครับพี่แอบรู้มาว่าวิธีการที่จะทำให้ฟักทองเนี่ยออกลูกดกเราต้องเด็ดยอดไปไปบ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมทำไมอะครับ
อืมเพราะว่าเด็ดเด็ดยอดออกแล้วเนี่ยมันมันทอดยอดใหม่ค่ะมันก็ติดลูกใหม่เพราะฟักทองเนี่ยจะติดลูกที่ปลายเถาค่ะ
ครับ อ๋ออย่างในต้นหนึ่งมีจะมีฟักทองออกมาได้มากที่สุดกี่ลูกครับ
ประมาณห้าหกลูกค่ะ
ห้าหกลูกเลยเหรอฮะแล้วเวลาขนฟักทองไปขายเนี่ยครับจะจะต้องทำไงบ้างครับ
ก็เราจะมีรถเข้ามาเข็นในไร่แล้วก็เอาไปถ่ายใส่รถปิกอัพข้างนอกค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยขับเข้ากรุงเทพขายฟักทองให้คนเมืองกรุงได้กินกัน
ใช่ค่ะ
แล้วพื้นที่กว้างขนาดนี้เราดูแลรักษายังไงครับคือต้องรดน้ำพรวนดินยังไงครับ
น้ำเนี่ยไม่ได้ลดนะคะแต่ดินเนี่ยช่วงประมาณอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยต้องพรวนดินเพราะว่ากันเครือมันขาดอะค่ะ
เราเก็บผลผลิตได้เนี่ยสักกี่สักกี่เดือนมันถึงจะแบบเก็บได้
มันมีอายุของมันนะคะถ้าพันธุ์ใหญ่ก็ประมาณเก้าสิบวัน
ประมาณเก้าสิบวัน
ถ้าพันธุ์เล็กก็ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วัน
อืมน้องเมย์ครับอย่างฟักทองเนี่ยมันมีทั้งพันธุ์หนักแล้วก็พันธุ์เบามันต่างกันยังไงครับ
พันธุ์หนักนี่ก็จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่ก็จะค่อยๆโตใช่ไหมคะจะมีอายุนานกว่าค่ะ
ครับ
อายุนานกว่าคือพันธุ์หนัก
อืม
แล้วก็ถ้าลูกเล็กก็จะ เร็วกว่าคือพันธุ์เบา
อืมโอ้โหพื้นที่กว้างขนาดนี้ฟักทองก็เยอะขอเก็บกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้โหงั้นงั้นเลือกเลือกให้พี่เลยครับ
นี่ลูกนี้ก็ได้ค่ะ
ลูกนี้ก็เก็บได้เหรอ
ได้ค่ะ
ติด รู้ที่มาที่ไปแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงอยากรับประทานฟักทองขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับฟักทองหาทานได้ตลอดทั้งปีแถมราคายังถูกอีกด้วยครับส่วนฟักทองผลนี้ครับลูกโตๆสดๆจากไร่ผมจะนำไปฝากคุณเพลงครับเพื่อที่จะนำไปทำอาหารกันครับ
ได้มาแล้วครับน้องเพลงนี่ครับฟักทองผลโตครับ
โอ้โห โหผลใหญ่มากค่ะคุณKARB แล้วเราจะทำอาหารจานแรกที่เป็นจานฟักทองอะไรคะ
แน่นอนครับน้องเพลงก็ต้องเมนูจากฟักทองนั่นก็คือเมนูแกงเลียงฟักทองกุ้งสดไงล่ะครับ
ค่ะ ส่วนผสมสำหรับแกงเลียงฟักทองกุ้งสด ฟักทอง น้ำเต้า บวบเหลี่ยม ตำลึง ห้าร้อยกรัม กุ้งสด ห้าตัว น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ ใบแมงลัก หนึ่งถ้วยครึ่ง เครื่องแกง พริกไทย สิบเม็ด กุ้งแห้ง ครึ่งถ้วย หอมแดงซอยเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย กะปิ หนึ่งช้อนโต๊ะ